มาใบหน้าแจ๊ดกับใบหน้านี้ใครครับ มาครับ มาแล้ว
ใคร
มาใครเอ่ย ออกมาเป็น
ใคร
ใครมาแล้ว
ปับ
เอา
เอ้ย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 
ละ เอาละดูตรงไหนอยู่เฮียหมู
เอ้ย
ฮะคุณเจี๊ยบ
ตอนนี้เห็นช่วงคาง
แจ๊ด
ชัดเลยใช่ไหม
คางนี่
ช่วงคางช่วงปาก
มา
ชัดแล้วชัดแล้ว
แจ๊ดกับใครนะครับ
นี่ดูคางแล้วหน้าอิ่ม
ไปครับ
แจ๊ดกับจิ้มแจ๊ดกับแจ๊ดกับจิ้ม
จิ้มไหน
จิ้มชวนชื่น
ไหนอะคนไหนตรงไหนอะ
คาง
คางเขาเป็นอะไร
เขาจะพองอย่างงี้
จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะถูกฮะ
คางนี่คางพองอย่างนี้หน้าอิ่มอย่างงี้
เหรอ
นี่จิ้มแจ๊ดกับจิ้มชวนชื่น ใช่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่เอาหัวเป็นประกันเอาหัวเป็นประกัน
ใช่เปล่า
เสียงเขาดังมากเลย
พอเดี๋ยวความดันขึ้น
ถูกต้อง โอ้ยอะไรเนี่ย
มา
เข้าทางแล้วแจ๊ดกับจิ้ม
เอาละจิ้มก็ได้นะจะแจ๊ดก็ได้
ฮะ
คอ
นะ
ผมจำคอได้
เนียนมากเลยอ่ะ
คอจิ้มคอจิ้ม
แต่คุณว่าตัวรู้แล้วคุณเป๊กกี้รู้แล้ว
ชัดเลยฮะ
ครับ
อ๋อชัด
รู้เลยอันนี้ชัดเห็นไหมล่ะถ้าพลาดไป
งั้นก็ให้เขาไปบ้าง
ค่ะ
นี่เสร็จเขาเลยนะ
ไม่มีทางไม่ให้พลาดอีกแล้วไม่มีทาง
โอ้โห มาดูนะฮะคุณแจ๊คกับคุณจิ้มชวนเชิญแยกใบหน้าเรามาให้ดูกันครับเป็นอย่างนี้ครับ
ป๊าบ
โอ้โห
โอ้
สุดยอด
โอ้โห เป็นแจ๊คอารมณ์จิ้มเป็นอย่างนี้เอง
แต่ว่าไปซ้อนได้เนียนมากนะคะ
นี่ถ้าเอาเป็นปากคว่ำหน่อยนะก็คือพี่จิ้มอยู่อย่างข้าม
แล้วก็เป็นแจ๊ดที่แบบไม่เคยอ้วนจะเป็นยังไงใช่ไหมว่าก็จะผอมตลอดอะ
นี่ ครับผม
นี่แจ๊ดอ้วนก็จะเป็นอย่างเงี้ย คุณอ้วนมากคุณจะเป็นจิ้มนะแจ๊ด
อย่าอ้วนนะไอ้แจ๊ด
นำก่อนแล้วครับหนึ่งหน้า
เย้
เอาแล้วโอ้โหกองเชียร์เหมือนก็จะเชียร์แบบให้ทีมนี้แบบมีกำลังใจเนี่ยเอา
มาแล้ว
สู้ๆ
มาแล้วยังอยู่ในชุดคุณแจ๊ดอยู่นะฮะแล้วก็เล่นต่อนะเฮียหมูกับคุณเจี๊ยบนะครับใบหน้าคุณแจ๊ดกับใบหน้าใครนะฮะไปต่อเลยนะครับเอามาครับหายเจอ
ครับ
หายเอ่ยครับ ใบหน้าแจ๊ดยืนพื้นอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว เอาละ
ง่ายมาก
เอาละเอาละเอาละ ดูอะไรอยู่ครับเฮียหมู
ดูชม
คุณเจี๊ยบ
ดูตา
คิ้ว
ตา
คิ้ว
ดูตาดูคิ้ว
เคี้ยว
คิ้วไม่ใช่แจ๊ดคิ้วไม่ใช่แจ๊ด
ดูปาก
เอาละ10 วินาทีนะครับมาแจ็คกับใครครับไปครับ
เร็ว
แจ๊ดชวนชื่นกับพจน์อานนท์
กับ
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนยังไง
ดูจากจมูกที่แหลมคมนะฮะสันจมูกนะครับพร้อมกับตาและก็คิ้วน่าจะ
แล้วก็คิ้ว คิ้ว
ขนาดนั้นเลย
เป็นคุณพจน์อานนท์
ช่วยกันอธิบายใหญ่
คิ้วพจน์อานนท์คิ้วพจน์อานนท์แล้วเข่ามีน้อยๆน้อยๆ
ขนาดนั้น
เข่าพจน์อานนท์กับคิ้ว
ครับ เนี่ยพอถูกแล้วเก่งเลยเรา
ไหนสองคนเดินมาก็ตรงกลางเวทีสิครับ
ครับผมเดินอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีก
แล้วหันไปเลย
อย่าให้
แล้ว
นะฮะ
เดินกลับนะอายนะ
ถูกต้อง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย คู่นั้นรู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้ครับ
รู้ฮะ
อ๋อรอจังหวะอย่างเดียว ช่วงน้ำขึ้นก็ให้เขาไหลขึ้นไป
เขาไม่ปล่อยให้หลุดเหมือนที่เขาพูดจริงๆ
โอ
อย่าปล่อยพลาด
แต่อย่าพลาดแล้วกัน
้ เฮียหมูนี่
ไม่มีทาง
อย่าชะล่าใจ
ยืนเน่าเหอะยืนเน่าไปเหอะ
สอบชุดแรกนี่เงียบสงบเลย
หื่นเน่า
เอาแต่คิ้ว
เหรอ
คิ้วกับเขาหนูจำได้
หิว คุณพจน์อานนท์กำกับหนังเรื่องอะไรบ้าง
เขาเนี่ยเขาโธ่
อ่ะ
เรื่องอะไรวะ
อ้าวแยกหน้าให้ดูว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะฮะมาคุณแจ๊คกับคุณพจน์นะครับมาดูปึ๊
ครับ
นี่ไงพี่พ
บนี่โอ้โห
ศ
แววตาของเขา
คิ้วคิ้ว
นี่ถ้าไม่มีหนวดแอบเหมือนคุณบอลเชิญยิ้มเหมือนกัน
ใช่
เออฮะ
คล้ายๆมีความคม
ใช
เอ่ อตะกี้ไม่นึกถึงเลย
ฮะ
ฮะ
เออใช่เหมือนกันเออคุณพจน์นี่ไหลเหมือนนะ
ค่ะ
อ้าวมาคุณเจี๊ยบคุณเฮียหมูไปเรื่อยๆแล้วนะสองหน้า
เย้
ห้าหน้านะคุณได้เลยนะ
ครับ
อ้าวยังอยู่ในชุดคุณแจ๊ดอยู่นะครับมาหายเจอครับใบหน้าแจ๊ดกับใบหน้านี้ครับมา ใคร มาลุ้นนะครับ มาแล้วมาแล้วอึ๊บ โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยว
เป็นไง
เหมือนหน้าเดิมเลยอะ
เปลี่ยนหรือยัง
ฮะ
เปลี่ยนหรือยัง
เหมือนหน้าเดิมอะ
เป็นยังไง เหมือนหน้าเดิมเหรอแต่ไม่
เปลี่ยนแล้ว
ดูตุ่มดูไม่ออก
พ้นอานนท์แล้วนะ
เอ้ย
ไม่พ้นอานนท์แล้วนะเฮียหมูดูอะไรตรงไหน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยากเลย
ตรงไหนตรงไหน
จมูก
ตาเปลี่ยน
กันตา
ตาใช่ไหมกับตรงไหน
ตา
โอเค
คอหอย
10 วินาที
ใบหัวแจ๊ด
มาแจ็คกับใครครับไปครับ
แจ๊ดกับแจ๊ด
แจ็คกับแจ็คที่ไหนเล่า
บ้าหรือไงแจ๊ดกับแจ๊ด
เร็ว
แจ๊ดกับโต
เขาหลอกเราเขาหลอกเรา
เร็วเร็วไม่ใช่
แจ๊ดกับโตโน่ครับ
ไม่ใช่ครับมาถูกทางดีมากมาถูกทาง
เจ๊
เฮ้ยโตโน่
โอ๊ะไม่ใช่แล้วหมดเวลา เขามาถูกทางแล้วนะ
หัวจมูกชัดมาก
แต่ว่าซ้อนกันได้
ขวาดีๆ smooth
smooth มากเลยฮะ
ซ้อนกันดีมากอ่ะซ้อนกันแบบยากแล้วแบบ
มากเลย แล้วดูดีไหมล่ะ
ซ้อนแบบพี่แจ๊ดหล่ออ่ะ
ดูดีฮะ หล่อเลย
เอานะมาแจ็คกับใครครับไปครับ
คุณแจ็คกับมาริโอเมาเลอร์
นั่นแหละถูกทางแล้วเขาจะไม่ใช่ครับ
คุณแจ๊ดกับนายณภัทรครับรู้ละ
นายณภัทรตรงไหน
ใช่ละ
จมูกครับตา
จมูกทำไม
จมูกกับ
ถูกต้อ
โอ้ ย
ง
นายณภัทร
ฮะ เพราะว่าหล่อเลยใช่ไหม
ใช่หล่อเลย
หล่อเลย
ดูดี
จริงๆตานายณภัทรชัดมากลูกแม่หมูพิมพกา
ฮะ ปากก็ใช่ฮะ
เฮ้ย
สมัยเจี๊ยบ
ผมยังมั่นใจว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ
ใคร
ผมกำลังมองว่าขอโทษนะครับผมมองเป็นคุณโดมอีกคนหนึ่งโดมปกรณ์รำ
เขา
เออเหมือนเมื่ออาคายพี่โดมอยู่
ใช่
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยเอางั้นเราดูคุณนายณภัทรกันฮะกับคุณแจ๊สของเรา มาสองหน้าครับรวมกันเป็นอย่างนี้แยกออกมาเป็นอย่างนี้
ไง
โอ้โห
จมูกนาย
แต่นายที่มีโครงหน้าแจ๊สนี่มันแปลกๆนะ
อุ้ยแต่ซ้อนกันแล้วก็หล่อเลยนะฮะ
เฮ้ยเราจับพี่เป็นพี่แจ๊ดเราเอางี้ถ้าอย่างเงี้ยเป็นพี่แจ๊ดหน้าแบบเนี้ยไปทำจมูกก็ตามอย่างเงี้ยเราจีบเลยนะโอ้ย
ใช่ไหม โอ้โห เลยใช่ไหม
หล่อเลยอ่ะ
สวยได้ฮะ
โอ้โห
เรา
ผิดไม่
เอา
อุตส่าห์
ได้
แล้วเอาแล้วไล่มาอีกแล้วนะฮะหนึ่งหน้าแล้ว
เรื่องผู้ชายขอให้บอก
ภาพพลิก อ้าวมาจะอยู่ในชุดของคุณแจ๊สต่อไปเพราะฉะนั้นคุณมาตูมกับคุณเป็กกี้เล่นต่อ หนึ่งหน้านะทางด้านนี้อยู่สองหน้าแล้วหยุดทำไมใครถึงห้าหน้าได้ชุดนี้ไปนะมา ใบหน้าคุณแจ๊สกับใบหน้านี้ครับหายเจอมาใคร ใครครับ
อย่ายาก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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ควาย
เอาแล้ว เอาแล้ว
ใครทาปากอะไรขนาดนี้
โอ้โห แปลกไปอีกแล้วเป็นไงปากสีสวยไหม
โอ้โห
ฮะโอ้โหอะไรคุณเป็กกี้ตรงไหนอยู่
ผู้หญิงเหรอ
คือปากสีแบบโอ้โหกระแทกใจมาก
เด่นตรงไหน แล้วมันดีไหมล่ะ
พี่เป๊กรู้ปะ
แล้วตา ทาตาสีฟ้าอย่างเงี้ยคือแบบ
ส่วนนี้ชอบไหมส่วนใบหน้าแบบนี้ชอบไหม
คือก็เก๋อยู่นะฮะ
เก๋นะสองใบหน้าคุณแจ็คกับใครครับไปครับ
คุณแจ๊คกับคุณแม่โซเฟียลา
อ้าวยัง
คุณแจ๊คกับคุณมาช่าวัฒนพานิช
ไป
เฮ้ย
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ย
ตาเหมือนคุณมาช่า
เฮ้ยเอ้ยใช่เลย
จริงหรือเปล่าเฮ้ยเลยเหรอถูก
เฮ้ย
เดา
ต้องอะไรอ่ะ
เคยไปแล้วอะ
นี่เดา
เดี๋ยวคุณเป็กกี้ไปคุณโซเฟียลาแล้วอ่ะ
คือคุณแม่โซเฟียชอบทาปากสีนี้
ออกไปตรงไหนเลยเป็นแบบว่าเป็นตลกเป็นอะไรไปเลยใช่ไหมถ้าชัดขนาดนั้นเลยอ่ะ
ฮะ ใช่ฮะแต่คุณมะตูมเก่งมากอ่ะมันก็ไม่ได้ชัดว่าเป็นพี่
มาตูเอา
จมูกกับตาคือแม่ช่า
ชาน่ะ
เหรอ
มากคือถ้าเกิดเราปิดรอบหน้าของเขาออกแล้วเอาแค่หน้าส่วนกลางเหมือนหน้ามาช่าทะลุออกมาจากหน้าพี่แจ๊ด
ใช่ โอ้โห
เก่งอ่ะ
เอ้ยขอโทษนะครับคือไม่ได้ตั้งใจจะถูก
เขาคนหรืออะไรวะเนี่ย
เขาเก่งไง
ไม่แต่ถ้าหากว่าเขาไม่พูดว่าคุณมาช่ามาไม่เห็นเลยนะ
ไม่รู้ไม่เห็น
โอ้
เอาจริงๆป่ะตอนแรกผมคิดว่าคุณเอารูปคุณบอลเชิญยิ้มแต่งหญิงมาหลอกตอนแรก
ใช่
ใช่ใช่
ด้วยซ้ำตอนแรก
ตอนแรกผมเข้าใจว่าต้องเป็นคุณแฮกชวนชื่น มีส่วนคล้าย
ใช่พี่แฮก
ไอ้แฮ
เหมือนคุณแฮก
คุณแฮกชวนชื่น
กอะไอ้แฮก
เหมือน
ใช่
นะเวลามันผิดรูปเดิมอ่ะมันก็จะไปเหมือนคนอื่นๆอีกเยอะเอาดูนะครับคุณแจ็คกับคุณมาช่านะครับเป็นยังไงครับปื๊ด
นี่ไง
ดูดิ ใช่เปล่าเอามาหมดเลยใช่ไหม
จมูกปากตาคิ้ว
แต่เอาตรงรอยย่นขวาของคุณแจ๊ดอะใช่ไหม
ครบเลย ใช่ฮะ
ให้มันเป็นริ้วรอยเพื่อจะมาพราง
คือเอาหน้าคุณแจ๊ดออกไปเอาหน้าคุณมาชาเข้ามาอย่างเดียว
ใช่เลย ยังได้อีกด้วย
ทำไมคุณมาชาเขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมฮะแต่คุณแจ๊ดทำไมพอได้หน้าคุณมาชายังไม่เป็นลูกครึ่งเลยฮะ
บอกข้าช่วยได้แค่นี้แหละ <laughs> เอ้า2 เท่ากันแล้วครับ
เจ๋ง
หาวิธีการมองได้ดีมากเลยมะตูมนะปัดบางส่วนเก็บบางส่วนด้วยสายตาแบบตุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดต่อออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ๊ยพี่เป๊ก
จริงปะเนี่ยรู้
ขอลองซ้อมสตาร์ทรถนะฮะอยากขึ้นยาริสเอทีฟกลับบ้าน
โอ้โห
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ป่ะเราลองสิ ทำยังไงจะโบกแท็กซี่กลับบ้าน
โอ้ยไม่ต้องบอกแล้วฮะพี่เจี๊ยบเลี้ยว
เฮียหมูคันไหนดีวะ
จะขับยาริสกลับบ้าน
ขวา
2 เท่ากันอยู่ถ้าเกิดหน้านี้ได้เขาก็3แปลว่าเริ่มจริงขึ้นเรื่อยๆถ้าเขา4เอาจริงแน่
ครับ ถ้าเป็นนักมวยตอนนี้คือเราสองคนนี้หลังพิงเชือกแล้ว
อ้าวงั้นดูต่อเลยใบหน้าคุณแจ๊ดยังเป็นอยู่ในชุดนี้นะฮะคุณแจ๊ดกับใครนะครับมาตูมกับเป็กกี้เล่นนะฮะเล่นต่อไปคุณแจ๊ดกับใบหน้านี้ครับเป็นใครหายใจครับมาครับ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ปะเอาแล้ว
โอ้โห แว่นซ้อนแว่นขนาดนี้จะเอาฮาไปถึงไหนครับเนี่ย แล้วหนุ่มแจ๊สที่ดูมีอายุคนนี้เนี่ย ทีมไหนจะสามารถค้นหาใบหน้าที่ซ้อนอยู่ได้ก่อนกัน เดี๋ยวกลับมาทายกันต่อ พรุ่งนี้นะครับ
3-0 ยังไม่เคยเกิดขึ้นในรายการ
นี่คือเป็นคู่แรกในรายการที่ 3-0 เหรอฮะหมูไหมเอ่ย
มวยมันมีหลายยกครับเมื่อกี้หลังพิงเชือกครับอันนี้หมาจนตอกแล้วครับ
ไหนลองครูหน่อยฮะครูหน่อยฮะ
เฮ้
คล้ายกับคนคนหนึ่งที่ผมศรัทธาและก็เคารพรัก
มา
สุดยอดจินตนาการของการวาดรูปออกมา